ครับสวัสดีครับพี่น้องคนไทยที่ติดตามช่อง Khmerspeaksthai ครับวิดีโอนี้ผมพาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ตำรวจกัมพูชา ลาดตระเวนอยู่แถวแถวหมู่บ้านผมครับ แถวหมู่บ้านผมเป็นเขตตอนนี้เป็นเขตแดงแล้วครับทั่วพนมเปญก็ ส่วนเขตแดงเยอะครับเยอะ ก็ รัฐบาลออกประกาศห้ามผู้คนออกจากบ้าน โดยที่ไม่จำเป็น ก็ วิดีโอนี้ก็เป็นการ นักข่าวกับตำรวจครับวิ่ง ขับรถตระเวนตามหมู่บ้านที่เป็นเขตแดง ครับมาดูลาดตระเวนให้ ประชาชนชาวกัมพูชา ห้ามออกจากบ้านโดยไม่จำเป็นครับ ก็ตอนนี้ จำนวนคนที่ติดโควิดในกัมพูชา เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 431 คนครับ เพิ่มขึ้นมาอีก ยอดรวมก็ประมาณ 7,400 กว่าคนนะครับยอดรวม แล้วก็มีวันนี้มีเสียชีวิตมา เสียชีวิต 4 คนครับเสียชีวิต 4 คนเพิ่มมาอีก 4 คน ก็สรุปแล้วก็ คนที่เสียชีวิตในกัมพูชาตอนนี้ก็ 49 คนแล้วครับ 49 คนแล้ว ครับตอนนี้ก็คือบรรยากาศทั่วไปก็คือ โดนปิดตายหมดครับปิดตายหมด แล้วก็ตำรวจก็ ลาดตระเวนแถวๆหมู่บ้านที่เป็นเขตแดงที่ มีการระบาดเยอะ ตอนท้ายคลิปจะมีบรรยากาศ ชาวกัมพูชาเขาออกมา รับของแจกครับออกมารับของแจก ก็ ครอบครัวละก็ประมาณ30 หมื่น 30 หมื่นก็ประมาณ 2,500 บาทต่อครอบครัวนะครับ แล้วก็มีพวกข้าวสารอาหารแห้ง ปลากระป๋องมาม่า แจกอยู่ที่เขตที่มีการระบาดเขตที่มีการล็อกดาวน์ ก็ตอนนี้ก็คือถ้าเกิด ประชาชนคนไหนออกจากบ้านโดยที่ไม่มี ธุระจำเป็นจริงๆก็จะโดน ไล่ให้เข้าบ้านนะครับ โดนไล่ให้เข้าบ้าน แล้วก็มีการปรับทั้งเงินแล้วก็มีการจำคุกด้วย เป็นกฎเหล็กนะครับ เพราะว่า ระบาดเยอะครับ เอาไม่อยู่ งั้นก็ต้องใช้กฎเหล็ก บริเวณนี้เป็น บริเวณ ห้องพัก ของ พนักงานโรงงานนะครับ ห้องพักก็ยังมีคนออกมา เดิน ตำรวจก็ต้องมาไล่ให้เข้าบ้าน บางคนก็ยังไม่ใส่แมสนะครับ บางคนไม่ใส่แมส อยู่ในตามซอยเล็กๆก็ <coughs> ลาดตระเวนเข้า ทุกพื้นที่ ส่วนผมตอนนี้ก็ไม่ได้ออกจากบ้านมาหลายวันแล้วครับ ก็ยังดีครับที่มี กับข้าวเผื่อไว้ บริเวณนี้ก็คือเป็นบริเวณห้องพักครับ ห้องพักของ คนงาน โรงงาน ตอนท้ายคลิปจะมีคนเยอะครับ มายืนรอ รับของบริจาคจากรัฐบาล ข้าวสารอาหารแห้ง ปลากระป๋องมาม่า แล้วก็ เงินจำนวน 30 หมื่นเรียล นี่ครับ ตรงนี้เป็นถนนหน้าบ้านผมนะครับ เป็นถนนหน้าบ้านผมเลย คนมารอรับ ข้าวสารอาหารแห้ง เต็มครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ก็ตำรวจก็ขับมอเตอร์ไซค์ ประกาศ ว่าห้าม ต้องเว้นระยะห่างแล้วก็ห้าม นี่เป็นถนนลูปรำนะครับ ลูปรำแถวละแวกสตึงเมนเจย ตอนนี้ตำรวจก็ถือ ครับบริเวณนี้ครับ คนเยอะครับ คนออกมา รอรับของบริจาค แล้วก็มีชาวบ้านบางคนก็ไม่ค่อยพอใจครับ ไม่ค่อยพอใจเรื่อง รับของบริจาค ไม่เท่าเทียมกันนะครับ ไม่เท่าเทียมกัน ก็มี บางครอบครัวก็ได้ บางครอบครัวก็ไม่ได้เงินบริจาคนะครับ ก็ยังไม่รู้ทราบว่าแน่ชัดว่า รัฐบาลเขามีการเปลี่ยนแปลง นโยบายยังไง ตอนนี้ตำรวจเขากำลังยืนถือไม้กันไว้ ล่อคน ถ้าใครขัดขืนใครไม่ฟังก็จะตี ก็คล้ายๆที่ อินเดียครับ คล้ายๆที่อินเดียครับ อินเดียก็มีบรรยากาศตำรวจ ถือไม้ไล่ตี ชาวบ้านนะครับ ก็โดยเหตุก็คือพยายามให้ประชาชน อยู่แต่ในบ้านเพื่อความปลอดภัย กักกันไม่ให้โรคระบาดมัน ไปมากกว่านี้ ก็ถ้าเกิดไม่ฟังก็ ต้องทำตาม นโยบาย ก็ พอตำรวจเข้ามาก็ประชาชนเดินกลับครับ เดินกลับ เข้าบ้าน ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องคนไทยที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีตอนนี้อยู่แต่ในบ้านครับ ก็เอาคลิป วิดีโอการไลฟ์สดมาฝากทุกท่านครับ